สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ID ที่ 107 นะครับ ID 3 ดาวน้ำตาลนะครับ มาดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิติอัตราการชนะถูกรีคิวเดตมานะครับ อัตราการชนะ 1,200 ครับ แพ้ 1,000 ครับ Victory Rate 54% Kill Rate 2.5 Mission 3,200 ครับ อัตราความแม่น 5%อัตราการยอมรับ 69% Headshot อยู่ที่ 34,000 นะครับ แล้วก็ EXP ที่ 26 ล้าน8แสนครับ แล้วก็มี SP อีก 32,000 นะครับ ไอเทมตัวละครนะครับ จะมีอากุมาเฟกนะครับ เป็นลายสักหน้าแบบใหม่นะครับ มี 23 วันครับอากุมาดูมครับ 23 วัน แล้วก็จะมีกางเกง 52 วันครับ อย่างที่เหลือก็เหลืออย่างละ 4 วันนะครับ ไอเทมนะครับ ก็จะเหลือ EXP คูณ2 21 วันนะครับ ปืนนะครับ นับแล้วมีประมาณ 50 กว่ากระบอกนะครับ ก็จะมีปืนยศประจำยศนะครับ มีครบนะครับ ก็จะมีสไนเงินครับบวก8 QT M4 ก็มีนะครับ แล้วก็ปืนจากกิจกรรม 8 ปีมีแค่ ARC A3 นะครับ ปืนจากกิจกรรมออนไลน์มีพอสมควรนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ Predator M4 แล้วก็ Predator AK ก็มีนะครับ Champion M4 Champion PSG มีครบครับ ตระกูลโปรมีครบนะครับ โปร M4 โปร PSG โปร AK นะครับ แล้วมี M4 เงินครับบวก10ครับก็สำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม SF โมมันฮานะครับ ก็สำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็สามารถแอดเฟซลิงก์มาก็ได้นะครับ หรือว่ามีเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ทิ้งมาให้ด้านล่างแล้วนะครับ ก็สามารถ แอดมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ